มาครับผมหมกปลา โคโรไดใส่ผักอีตูแซ่บๆนำกันเลยครับมื้อนี้สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องม่อนซังชาแนลผมมื้อนี้เสนอเมนูหมกปลาโคโรไดใส่ผักอีตูสวนหน้าบ้านผักเลยล่ะอันนี้ก็จะเป็นผักของพี่น้องอันนี้หอมบัวผักอีตูนี่ครับผมงามๆกันเลยครับผมพี่น้องเอ้ยวะคักขนาดเลยปลาตัวนี้น้ำหนัก สองโลกว่าครับผมซื้อมาในราคา หนึ่งพันห้าร้อย เยนครับผมพี่น้องนี่ นำกันแซ่บๆกันไปเลยหมกปลาโคโรได ซอยเคียงก่อนครับผมพี่น้องตาไคร้ครับ ปั่นเรื่อยๆหอมแดงครับผม พริกแห้งครับ กระเทียม ชวับเรียบร้อยแกงหอม เด็ดผักก้อนครับผมผักอีตู้ครับ อย่างงามเลย เรียบร้อยครับผมผักอีตู้ ผักปลาด หมกหม้อปลาโคโรไดเป็นตัว นี่เคี่ยงลงไปครับปลาแดกครับผมผงนัวครับ เกลือครับผมน้ำปลาครับ น้ำล้างโคก คนเลยครับผมอันนี้หมกเป็นตัวเลยนะครับเราจะต้มให้มันแห้งไปเลย ผักอีตัวห้วยนิดนึงครับดับข้าวไม่ติดเตาเลย ชวาปึ๊บ ไม่ ปึ๊บปิดฝาเลยครับผมฝาหม้อแตงครับนี่ครับผม โอ้ เบย ครับผมอืม นี่ครับผม เดี๋ยวเราจะใส่ผักเลยครับผักกาด ต้นหอมครับผมใส่ไปเลย อือหือ อืม ผักอีตูตบท้ายทีหลังครับ เบยว่ะผมตบท้ายด้วยผักอีตู ลูกโดดครับ ย่างหอมครับผมพี่น้องหอมมากเลย ไกลๆครับ อือหือว่ะ จะแซ่บขนาดเลย อือหือ หมกหม้อปลาโคไดครับผม อืมอ่ะ เดี๋ยวจะซิมซูเบิ้งครับนัวปะ อืมยังหอม อือหือ โอ้ย ยังแซ่บ ได้การแล้วครับผม มาครับผมขออนุญาตกินคาหม้อเลยนะครับมื้อเนี่ยมันว่ามีแนวไส้นะครับผม หมกหม้อปลาโคโรไดพี่น้องมันเป็นอ้ายปลานิลนะครับผมปลานี่นะ โอ้ย นัวครับ นี่ ใส่ตะเกียบจังไหม มึงผักอีตัวครับผมพี่น้องอือหือนิ่นเลย อืม อือหือ อู้เนี่ยไหมขาวเป็นพูนปะ เนี่ยคล้ายๆปลานิลบ้านเราเลยครับผม อือหือควันหุยๆอืม โอ้โหว่ะ อืม นัวมากเลยครับผมเนี่ย อืม เนี่ยปลาขาวจุนพูนนะครับ อือหือ อืม อือหือ ไป เผากินกับที่เข้าทาอยู่ครับผมเนี่ย อือหือ อันนี้ซื้อเอานะครับผมบ่ได้บ่ได้บ่ได้ไปซีดมานะครับ เนี่ยขาวมาก อืม ผักมันต้องเยอะๆอีตัวครับ อือหือ ผักอีตัวครับผม อือหือ อือหือ ครับ อืม เนี่ยขาวจนพูนเลยครับ อุ้ย อือหือว่ะอืม ผักอีตูเน้นๆครับผม อุ้ยว่ะ อืม อืมควันหุยหุยเนี่ยขาวจนพูน อือหือ อืมครับ นี่พี่น้อง อืมต่อลูกโดดพร้อมเลย คำนี้ อืม อือหือ ไปแล้วครับผม บ๊ายบายครับ